ไอ้ข่าวนี้เป็นข่าวที่ต้องบอกว่าเป็นใครเจอกับตัวเองก็คงมึนนะฮะตัวเองเนี่ยขับรถสองแถว
ค่ะ
ค่ะ
แต่โดนใบสั่งข้อหา ขับขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นทางด่วน
อืม
แล้วใบสั่งที่ส่งมานั้นปรากฏว่าเป็นรถ BMW
ค่ะคือหลัก
อ้าว
ตกลงขับรถอะไรกันแน่นะ
ฐานที่ปรากฏ
คือมันไม่ตรงกันสักอย่างเลยเอ้าข่าวนี้เกิดขึ้นโดยเกิดขึ้นจากคุณวันชัยวิเวกานนท์อายุ
ค่ะ
42 ปีครับอาชีพนั้นก็คือขับรถสองแถวโดยสารนะครับถูกออกใบสั่งโดยเจ้าพนักงานจราจรนะครับของศูนย์ควบคุมการจราจรทางด่วน 1 กองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจจราจร ระบุว่านี่แหละครับเอาดูสังเกตดีๆนะฮะ
นี่ข้อมูลรายละเอียด
รถ เจ้าของรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda สีแดงเลขทะเบียน 4 กน 4554 เดี๋ยว ทะเบียนรถจักรยานยนต์มันไม่ใช่อย่างนี้นะ
เอ๊ะทำไมรูปรถข้างขวามันเป็นรถยนต์นะมันไม่ใช่รถจักรยานยนต์
นั่นสิ ขับขี่รถเร็วเกินกว่าอัตรากำหนดกฎหมายในมาตรา 67 วรรค 1 นะครับขับรถด้วยความเร็ว 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้ถ้าเป็นรถจักรยานยนต์นะ130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ตัวปลิวเลยนะ
บนทางด่วนด้วย
แต่ปรากฏว่าภาพที่ปรากฏเนี่ยเป็นรถ
ค่ะ
BMW ครับ เนี่ยคันนี้
แต่ว่าป้ายทะเบียนนี่ก็เป็นป้ายทะเบียนตัวเลขเดียวกันนะคะกับรถจักรยานยนต์ ค่ะ
คือพอไปสอบถามเจ้าของที่ได้รับใบสั่งเองก็คือคุณวันชัยเองเนี่ยบอกเลยว่าตัวเองนั้นไม่เคยขับขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นทางด่วนแต่อย่างใดนะฮะ
เจอเข้าไปแบบนี้ก็งงเหมือนกันค่ะแล้วคือพอไปดูตัวเอกสารเนี่ยมันก็ไม่ตรงกันทำไมถึงเป็นรถ BMW ได้ก็เลยมั่นใจเอ๊ะสงสัยคนออกใบสั่งเนี่ยแจ้งผิดแน่นอนเลยมันต้องมีข้อผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้น
ตกลงแจ้งจริงหรือว่าแจ้งเล่นเนี่ย
ไม่รู้แต่เขาก็เลยบอกว่าเอออย่างนั้นตำรวจกลับไปเช็คข้อมูลก่อนดีไหมอ่ะไม่งั้นมันเสียเวลาเหมือนกันนะคะคือทั้งตกใจแล้วก็ต้องเสียเวลาไปชี้แจงเรื่องกับทางเจ้าหน้าที่ด้วย
ที่ได้รับใบสั่งเมื่อไหร่ครับ
ได้มาเมื่อวันศุกร์ครับ
วันศุกร์
ครับผม
แล้วตอนนั้นเราเปิดใบสั่งดูเป็นไง
ก็เปิดมาตอนแรกก็ตกใจครับเพราะว่ารถไม่เคยขี่ไปไหนทางด่วนก็ไม่เคยขึ้นครับ
แต่รถมอเตอร์ไซค์ที่ระบุชื่อในใบสั่งเป็นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ
เป็นมอเตอร์ไซค์ครับแต่ว่ามอเตอร์ไซค์ก็คือทำไปใช้ไว้ต่างจังหวัด
ทำไมใช้ต่างจังหวัด
ครับผมไม่ได้ใช้ในกรุงเทพ
แต่ใน เอกสารใบสั่ง ก็ไม่ได้ตรงรูปก็ไม่ได้ตรงกับ
ในเอกสารรูปก็ไม่ตรงครับเพราะว่าเปิดมาเป็นรถ BMW แต่ว่าทะเบียนรถผมมันจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์
รู้สึกยังไงกับใบสั่งอย่างเงี้ยครับ
ก็ตกใจครับนึกว่ามีใครเอาชื่อผมไม่แอบซื้อรถ BMW ให้ แต่พอเราเปิดดูเอกสารแล้วเอ้ามันไม่ใช่มันกลายเป็นทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์
แต่ในเอกสารของใบสั่งก็ระบุว่าเป็นรถจักรยานยนต์ใช่ไหม
เป็นรถจักรยานยนต์ครับแต่ว่าเลขทะเบียนกับตัวอักษรมันซ้ำกัน แต่ว่ายี่ห้อรถก็คือคนละยี่ห้อเลย
คุณวันชัยแอบมีรถ BMW ซ่อนไว้หรือเปล่าเนี่ย
โดยไม่รู้ตัว
หนีภรรยาแอบซ่อนทรัพย์สินเอาไว้เนี่ย
ค่ะ
แต่เมื่อกี้คุณไอซ์บอกว่าลองสังเกตตัวหน้า
แต่ เห็นจากใบสั่ง
ใช
ใบสั่ง
นะ
่
มันเขียนว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าประเภทนี่ชัดเจนบอกว่าเป็นรถจักรยานยนต์นะแต่ภาพนี่ก็ขัดแย้งกันนะภาพเป็นรถ BM ซะงั้น
แล้วอาชีพ
จริงๆน่าจะเช็คก่อนนะ
ค่ะ
ตำรวจนะ
แล้วที่ขับขี่อยู่ทุกวันกลับเป็นรถสองแถวอีก
เออยังไงไปตรวจสอบหน่อยแล้วกันนะคะเจ้าหน้าที่ค่ะ
ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ